สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox ใน map ของ The Mimic นะฮะ ก็เป็น map ผีนะฮะ ที่ขึ้นชื่อว่าน่ากลัวและฮิตที่สุดในตอนนี้นะฮะ ไม่รู้เปล่าผมคิดเองนะฮะ โอเค ไปกันเลยนะครับ อย่างแรกก็ chapter ไปก่อนนะฮะ อยากจะมาเล่นคนเดียวนะฮะ เดี๋ยวนะ เราก็ต้องกด play ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ create โอเค start solo มี 4 chapter นะครับ เราเอาโหมด normal แล้วกันนะฮะ เอาพอเล่นได้นะ อย่า nightmare เลยนะฮะ let's go chapter ที่ 1 นะฮะ ไปสิเฮ้ย โอเคนะครับ หลังจากที่ไปเช็ค footage ดู ปรากฏว่าเสียงเกมเบามากนะ ก็เลยไปเร่งขึ้นนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่าฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นเหมือนโรงเรียนนะฮะ โอเค ต้องเข้ามาทางนี้ใช่ไหม ประตูมันล็อกต้องไปหาทางเพื่อเข้าไปในจิม โอเค ต้องหาทางอื่นเพื่อเข้าไปในยิมนะฮะ ทางนั้นไม่น่าใช่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองมาทางนี้ดูนะครับ ตรงนี้มีม้านั่งหนึ่งอัน อ่าฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นป้ายนะโอเค ตรงนี้เห็นประตูหนึ่งอันนะครับ อันนี้ stamina โอเค นึกว่าเลือดนะครับ โอเค อันนี้ก็ล็อกเหมือนกัน ฉันน่าจะไปใช้ประตูหลัง โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปใช้ประตูหลังกันดีกว่านะครับผม ใช้ประตูหลังกันดีกว่านะ ไม่ใช่นะฮะ โอเค ว่าแต่ประตูหลังของคุณนี่มันอยู่ไหนครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ประตูหลังนะครับ ฮ่าเข้ามาแล้วครับ เสียงเกมดังชิบเป่ง หมายถึงเสียงในหูฟังผมเนี่ย อ่าฮะ หากุญแจใกล้ๆสระน้ำเพื่อเปิดประตูยิม โอเค น่าจะให้ตามรอยเลือดไปนะครับผม เดี๋ยวเราลองสำรวจ ไม่ต้องสำรวจแล้วมั้งเนี่ยผมว่า ฉันคิดว่าฉันควรจะตามรอยเท้าพวกนี้ไปนะ โอ้โห นี่เป็นผมเนี่ยผมกลับแล้วนะเนี่ย โอเค รอยเท้ามาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เข้าไปเลยสิจ้า โอเค ยิม เท่าที่ฉันจำได้สระว่ายน้ำน่าจะอยู่ทางขวามือฉันนะ โอเค ไปตรงนี้ใช่ไหม ไปตามรอยเท้าใช่ไหม โอ้ my god เสียงเปิดประตูระทึกชิบเปง ตามรอยเท้าไป อันนี้สระน้ำใช่ไหมเนี่ย มันไม่ค่อยเห็นวะ มันไม่ค่อยเห็น ตามรอยเท้าไป รอยเท้าหยุดอยู่ตรง เอ้ย ตกใจตัวเอง รอยเท้าหยุดอยู่ตรงนี้ อันนี้ โอ้โหยอ๋อ โอ้ย กินในนี้โคตรเหม็น มีอะไรให้สำรวจไหมอู้เสียงแมงวัน อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ดินมันทะลุเข้ามา นั่นไง ไม่น่าเข้ามาเลยติด โอเค
ดอกซากุระจะบานเมื่อกาลมาถึงของมาโจ
วิลเลียมนะฮะเป็นคนเขียน โอเค เดี๋ยวตามรอยเลือดตรงนี้มาดูนะฮะมีไหมแต่ถ้าตามแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็น่าจะ โอ้ย โอ้ย
เจอกุญแจแล้ว ฉันจะต้องกลับไปที่ยิม
โอเค โอเค กลับไปที่จิมนะฮะ เราได้กุญแจมาหนึ่งอันละนะครับผมไปกลับไปเร็วๆดีกว่า <laughs> กลัว ไม่กล้าลงน้ำอ่ะ โอ้โห ดึกขนาดนี้มันจะลงน้ำทำไมล่ะ กลับไปยาวๆครับผมนะ ไปยาวๆเลยนะฮะ โอเค กลับไปยาวๆเลยนะครับผม น่าจะประตูนี้นะ น่าจะประตูตรงนู้นนะ เพราะว่าผมก็เคยเล่นมานิดนึง แต่เล่นไม่จบนะฮะ กลัว เล่นกับเพื่อนเลยนะ ไม่จบเลยนะ นะฮะ นี่ไม่น่ามีอะไร ประตูไหนวะ ลืมประตูนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ไงก็กุญแจมาแล้วไง โอเค อุ๊ย อ๋อ สำรวจชั้นใต้ดิน <laughs> สำรวจชั้นใต้ดิน โอเค อันนี้ต้นอะไรเนี่ย แดงเถือกมาเลย โอ้โห น่ากลัวชิบหาย แดงเถือกมาเลยอะสวยงามสุดๆ ว่าแต่ทำไมต้นซากุระมาอยู่ที่นี่ได้ โอ้ my god ตัวยืดมาเลย ต้นซากุระนะฮะ มาทำอะไรอยู่กลางอันนี้ เขาเรียกอะไร ยิมเหรอหรือโรงเรียน เดี๋ยวมาสำรวจตรงนี้ โอ้ย สวยสวยอันนี้น่าจะเป็นล็อกเกอร์นะฮะ โอ้ย โอ้ย เสียงดัง เสียงดัง เสียงแสบหู โอ้ my god เดี๋ยวสำรวจห้องนี้ก่อน
ฉันควรจะตรวจสอบห้องนี้ให้ทั่วเพื่อหากุญแจ
โอเค มีกุญแจตรงนี้ โอ้พระเจ้าช่วย ไปไม่ได้ โอ้โห คอโยกมาเลย เสียงดังไปไหมเนี่ย เสียงอย่างดัง อุ๊ย ไปได้ยัง ไปไม่ได้ ติดกุญแจติดกำแพง ติดกุมแพอะไรเหรอ โอเค มา ได้กุญแจมาแล้ว ตรงนี้มีอะไร อ๋อ อุ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจ โอเค ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร อันนี้อ่านว่า ไม่ต้องอ่านหรอกมั้ง ขี้เกียจอ่าน <laughs> นะฮะ โอเค นี่ไม่ต้องหา ได้มาแล้ว ไป มาในพื้นที่ต่อไปนะฮะ กำลังโหลดนะฮะ เฮ้ย เอานึกว่ามันโหลด โอ้โถเอ้ย มาตั้งนานแล้ว นะฮะ อันนี้น่าจะประตูเก่า โอเค เดี๋ยวผม โอ้โห ไม่ชอบเลย อะไรอย่างนี้ <laughs> โอ้ ให้เดินตรงไป ไฟฉาย โอ้ย เฮ้ย ครบสูตรเกมผีจริงๆ ไฟฉายมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย อยากจะซื้อไฟฉายนั้นให้เหลือเกิน อะไรนะ อยากจะซื้อไฟฉายที่เขาโฆษณาว่ามันส่อง โอ้ย เลิกร้องไห้สักที อย่าร้องไห้ได้ไหม อะไรเนี่ย คนเหรอ ผมมองไม่ค่อยเห็นอะ เฮ้ย โอ้โห ชัดเลย เข้าไปใกล้ได้ไหมเนี่ย เลี่ยงดีกว่า โอ้โห เฮ้ย สุดยอดมากเลยนะครับ เขาเตือนว่ามันจะมี jump scare ด้วยนะครับ ผมก็ชินแล้วนะพวก jump scare เนี่ย โอ้โห หมู่บ้านญี่ปุ่น ซอยเปลี่ยวๆอย่างนี้ บรรยากาศโคตรได้ แล้วเสียงใครฮัมเพลงเนี่ย โอ้ย บรรยากาศนี้ครบสูตรมาเลยนะครับผม โอ้อ่านไม่ออกเลยอะ โอ้โห อ่านไม่ออกเลย ไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยสิ แต่ถ้าเกาหลีพอได้นะฮะ ได้นิดหน่อยนะ โอเค เราต้องเดิน ตามทางไปเรื่อยๆ ใช่ไหม ฉันทำถูกหรือเปล่า ฉันทำในสิ่งที่ถูกหรือเปล่า โอ้ เฮ้ย กดออกเลย <laughs> กดออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อย่างแย่เลย เอาจริง โคตรแย่ jump scare เขาบอกว่า ถ้ามันมีรอบสองอ่ะ มันจะไม่น่ากลัวละ โอ้โห อะไรเนี่ย หากุญแจเพื่อเปิดประตูที่ถูกซ่อนไว้ เอ้ย เขาวงกต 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 เฮ้ย ไม่ไปตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะเจอ ใช่ไหม เฮ้ย กุญแจ โอเค หยิบสิ หยิบสิ เฮ้ย เอาหยิบแล้ว โอเค แล้วก็หาประตูที่ซ่อนไว้นะ ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ ใจคอไม่ดีเลยได้ยินเสียง ทำเพลงเนี่ย เหมือนแบบ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอเค โอ้มันมีแผนที่ให้ดูนี่หว่า วิ่งมาตรงนี้ไปเป็นกุญแจแล้วก็วิ่งวิ่งอ้อม โอเค มารีบๆเลยนะ ไม่ใช่ว่ามาดักหน้ากันอีกนะ ไม่เอานะแบบเนี้ย จำได้ โอเคเดี๋ยวผมต้องวิ่ง ผมต้องวิ่งให้เร็วที่สุด ไม่ให้จับได้ มันจะมาทางนี้ใช่ไหม มันไม่มาเว้ย โอเค น่าจะไม่ใช่สคริปต์ โอ้พระเจ้าทางตัน เฮ้ยเมาส์ เดี๋ยวผมต้องเงียบฟังเสียงดีๆก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียง ขนลุก นี่ไง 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 โอเค ผมขอปิดเสียงเอ้ย ปิดเสียงเล่นก็ไม่ได้อีก เดี๋ยว ขอไปดูแมปก่อน อ่ะฮะ มาทางนี้ ทางนี้ มาแล้วเลี้ยวขวานิดนึง อ๋อ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ขวาแล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ไปนี้ ไปนี้ ไปนี้ โอเค ไปเลย มา เลี้ยว เลี้ยวทางนี้นิดนึง แล้วก็มาตรงนี้ แล้วตรงยาว ตรงยาว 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 แล้วก็มาทางนี้ มาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้วทางไหนเนี่ยเฮ้ย โอเค โอเค ไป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 ดีไปดี เอาเข้าดี เข้าดี เข้าดี โอเค โอ้ย โอ้ย <laughs> loading นะฮะ โอ้ย chapter 1.2 โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ